เอาเลยฮะ สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมในเกม Monster Hunter XX นะครับ วู้ฮู้ และวันนี้เราก็จะกลับมาเล่นเกมนี้กันอีกแล้วแม่งเล่นตั้งแต่ EP 1 เลย ในภาค XX นะครับ ฝากติดตามด้วยนะ ซึ่งวันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับความลื่นมหาศาล ที่ภาพสวยขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่าผมไปทำมาแล้ว โอเค ซึ่งเขาเนี่ยมันจะเพิ่มความลื่น ดูดิ ดูดิ ดูความลื่น แต่มันก็จะมีบางช่วงที่กระตุกหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วย ก็เราก็จะมาเริ่มวันนี้วันแรก ดีสุดๆ บึ๊บ นี่เลย เข้าไปหาเลือกดูอาวุธกันก่อนดีกว่าบ้าทุกคน ซึ่งมาดูกันว่าเราจะมีอาวุธอะไรให้เลือกว่าโอ้ยรถนี่มันก็ธรรมดา นั้น เราจะใช้เป็นอะไรดีนะ ชาร์จเบสแล้วก็จะใช้เบื่อ เอาแล้วทุกคนเราจะใช้เป็นอะไร เราจะใช้เป็นหอกแมลงนะครับ สุดยอดเป็นไง แล้วเราเล่นสายอะไรเนี่ย ไม่รู้อ่ะ เราเล่นสายอะไร ใส่ไม่หมดทุกอย่าง ไม่รู้ว่ามันคือสายอะไรแต่ช่างมันเถอะ อ๋อ มันอยู่ในช่องนี้ถูกแล้ว นี่ ไม่ใช่ นี่ เราคือลิโป้ เป็นไง ตัวตึงเลย เราสามารถขายได้ด้วย รออะไรล่ะแล้วก็ขายทิ้งให้หมดเลยเราฉลาดอยู่แล้ว ไม่เราจะขายทุกอย่าง เพราะว่าเราจะใช้ ง้าวกรีดนภากันไปเลย let's go เสียงจอยแม่จะดังไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคเราจะทำการใช้ง้าวกรีดนภานี้เพื่อไปต่อสู้กับทุกตัวที่มันกล้ามาขวางทางเรา มาดูกันว่ามันมีอะไรซื้อเปล่าวะ ไปคุยก่อน นี่อันนี้ไอ้นี่มันคือตัวไอ้ซาดไอ้ซาดเลยนะ แม่งมันคือตัวไอ้ซาดไอ้ซาดอย่างเดียวเลยนะครับทุกคนแม่งก็อะไรแม่งก็จะ ไอ้ซาดไอ้ซาด นี่บึ๊บ ดูก่อน ใช้ได้มันดูดีจริงๆ เนี่ยขอ quest ทำหน่อยอีหนู ไม่ต้องมาสันทยายฉันไม่อยากฟัง มันมีเก็บอะไรเข้ากล่อง เอา quest นี้ก่อนก็แล้วกันเอา quest ที่มันล่าตัวใหญ่ๆหน่อย ขอที่มันล่าแบบ ล่าโหดๆล่าดีๆแบบ อยากล่าโหดๆ นี่เป็นไงลื่นเยอะขึ้นเยอะเลยแล้วก็ภาพสวยขึ้นเยอะเลย แบบนี้สิถึงจะเล่นมันหน่อย เอ้ย โอเคช่วงมาตะกี้มันคือช่วงสโลว์ นิดหน่อย นี่แหละภาพที่ฉันอยากเห็น ไม่ใช่ภาพแบบแต่ก่อน ตบมือ โอเค ลองดูหน่อยดิ ใช้วิชาอะไร วิชาสยบโลก เขาเจ้าข้อมันซ้ำร้ายมันตาย ฮึบ ถ้าเราเกิดการมันจะเกิดอะไรขึ้น โอเค เอ๊ะมันคืออะไร มันคือการเลง ไหนดูหน่อยดิ ยิงแมตตนูดโป๊ะ โอเคมันคือที่ให้มาแรงมันไปกัด ไปเอามันมา กลับมา ชะ แล้วมันกระโดดยังไงวะเนี่ย ลืม โชว์ล้ำไปหนึ่งทีไง ด้วยความที่แบบสเต็ปมันยังไม่คล่องแคล่วว่องไวไง ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เลย แล้วก็เล็งดีๆ แล้วก็ยิงโบ๊ะเข้าไป ไม่ใช่ ยิงแบบนี้ บุ้ง บุ้ง ก็เข้ามาตัวแรก ตัวแรกก็เข้ามา ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว มาเด้ มาเด้ แม่งสนุกขึ้นเยอะแบบ 300% เลย ว้าวว้าชามซาย มาดิ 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 เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ ทำไมมันไม่โดน บุ นี่เอาไปกิน ไปเอามา ก็มาดิขอมันคือท่าอะไรดูดิ นี่เพิ่มพลังแห่งความไวยาฮูวะ อูวะ อูวะ อูวะจัดจัดจัดจาน อันนี้มันคือท่าอะไร ใช้เลย รู้เลย มันคือท่าหมัดดาวตกของกระทิงแดง โคตรเหี้ยเลยท่าเหี้ยจังเลย อาวุธนี้น่าจะเหมาะกับเราสุดๆไปเลย เพราะว่าสายคล่องแคล่วว่องไว นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ย ขอดูดีๆก่อน ฮึบ ปึ๊บ นี่ อ๋อ แล้วเรากด ไอ้เหี้ย ถ้าเรากดในจอย มันเป็นตัวอะไรวะ สี่เหลี่ยม โอ สามเหลี่ยม โอเค สามเหลี่ยม โอ มันจะเป็นการแบบเนี้ย เนี่ย ปึ๊บ มันจะเป็นอย่างเงี้ยปึ๊บฟันแล้วก็ บัฟอย่างเงี้ย ส่วนสามเหลี่ยมมันจะเป็นการนี่แทงจ้วงเวียงบัฟวับแล้วก็ หมุนกลับมารู้แล้วรู้แล้ว 1 2 3 4 5โอเคนี่คอมโบอย่างนี้เลย สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วก็โอ สามเหลี่ยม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  แล้วก็โอ นี่เฟี้ยว และตรงกระโดดมันอยู่ตรงไหนวะ มันต้องมีตรงกระโดดสักที่สิ เวลากด สามเหลี่ยมกับโอพร้อมกัน จะเป็นการหมุนเป็นวงกลมแล้วก็เสยขึ้นมาใช่ปะวะหมุน เฮ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยแป๊บนึงทำไงวะ เบอ อ๋อมันจะเป็นการจ้วงอย่างเดียว และนี่ก็คือการเล็ง การชาบัม ถ้าเรากด R แล้วเรากดสามเหลี่ยมมันจะเป็นการปล่อยแมลงไปแล้วถ้าเรากด O แมลงน่าจะกลับมานั่นไงว่าแล้ว เพราะฉะนั้นปล่อยแมลงออกไป ดูดแมลงกลับมา สุดยอดจริงๆ ทุกคนน่าจะชอบแล้วว่าพอคนเล่นก็อาจจะชอบกว่าคนที่ดู มึงก็มาดิกูไม่เคยกลัวมึงหรอกไอ้พวกหน้าตาไหล จัดกันเข้ามาไม่เคยหวั่นไหว ปึ๊บ อึ๊บอึ๊บนี่เลยอึ๊บ มันตายไปแล้วหนึ่งตัว โอ้ยมันแหลกค่อนข้างที่จะในช่วงแวบเดียวเห็นไหมทุกคนเชื่อผมยัง ดึงกลับมา ดึงแมลงกลับมา เข้าตัว ปล่อยแมลงออกไป โอเคสำเร็จ quest แล้ว สุดยอดจริงๆ ไม่มีใครเก่งไปกว่านี้แล้ว หมัดดาวตกของกระทิงแดง และท่านี้ก็จะเป็นท่าแบบ วิ่งไว เฮ้ยนะ วิ่งไว เพิ่มความโหดนี่ มันเพิ่มความไวขึ้นในระดับหนึ่งแล้วก็เบิบ อุ้ยได้ไข่ทองคำเอ้ยไข่ทองคำ เอ้ย ไข่ทองคำ เอากลับบ้านเลย ไม่ต้องตามมานะ ไม่ต้องตามมันนะฉันจะกลับบ้านแล้วฉันจะเอาไข่ไปเก็บ โอ้มีความสุขจังเลย อ้าวเหี้ยไข่ตกเลยไอ้หัวควาย โอ้เย่ สุดยอดจริงๆ เก็บของเลยมันก็แบบม่วงไว ลูกอแดกความไว เซฟเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ รอติดตาม EP หน้าได้เลยเพราะว่า EP หน้ามันต้องมาแน่ๆ บ๊ายบาย